ตอนรู้ว่าตั้งครรภ์ก็ประมาณ 6 สัปดาห์นะคะ แล้วก็ได้มาหาคุณหมอกรกฎนำสนอที่โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์นะคะ มีความรู้สึกเขาบริการดีตั้งแต่ ที่รปภ.จน เข็นรถแล้วก็จนขึ้นมาข้างบนเนี่ยค่ะ คือทุก step รู้สึกว่า เขาให้แบบ first impression ดีมากค่ะ ในส่วนของคุณหมอใช่ไหมคะ เรื่องการฝากครรภ์คุณหมอก็ให้ข้อมูล ค่อนข้างละเอียดนะคะว่า step นี้เป็นแบบไหนช่วงเดือนไหนต้องยังไงลูกเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึง ภายในของเราว่า อยู่ถึง step ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนคลอดใช่ไหมคะ เห็นครั้งแรกเรารู้สึกแบบ คือ รักแรกพบมันอย่างนี้ <laughs> คือเราไม่เคยคิดว่าแบบเราจะแบบมีความรู้สึกได้ขนาดนี้อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ เพราะว่า ได้ยินแต่คนพูดอะเนาะว่าความรู้สึกนะมันจะแบบอีกแบบนึงเลยนะคลอดออกมาจะต้องมีความรู้สึกแบบนี้นะ เป็นแม่คนจะเป็นแบบนี้นะ คือเราไม่เคยมีฟีลลิ่งนั้นเลยอะ จน พี่พยาบาลเอาน้องออกมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกแบบ เนี่ยสิเราทนมาแบบ 8-9 เดือนอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือแบบโหสุดยอด <laughs> ถ้าพูดถึงบรรยากาศในห้องพักใช่ไหมคะ รวมถึงแบบชั้น7ห้องเนิร์สห้องพี่พยาบาลอะไรอย่างเงี้ย คือจากความรู้สึกส่วนตัวเรารู้สึกว่าเขาดูแลเราดีอะค่ะ ใช่แล้วก็ แบบพี่ ผู้ดูแลน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ห้องเนอร์เซอรี่อะเขารู้สึกแบบ คือเขารักเด็กจริงๆอะค่ะ เขาดูแลเด็กดีมาก คือเขาสอนวิธีป้อนนม เขาสอนวิธีเลี้ยง สอนวิธีอุ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราเป็นคุณแม่มือใหม่เนาะ คือเห็นครั้งแรกอะคือแบบ เราไม่กล้าจับอะ คือน้องแบบตัวเล็กมากอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ <laughs> คือน้ำหนักเขาดีแต่ว่าเรา ความรู้สึกแรกคือเขาเรียกว่าอะไรอะคุณแม่มือใหม่ ไม่กล้าอุ้มน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็สอนจับเข้ามาให้เราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เข็นมาหาเราทุก2ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเราจะสอนให้เราแบบเอาเข้าเต้ากินนมเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเรายังไม่มีในช่วงแรกเขาก็จะแบบบอกว่า ต้องกินนมเสริมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราจะได้ มีน้ำให้น้องกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่าอุ่นใจดีกว่า <laughs> อุ่นใจที่ได้อยู่แบบใกล้พยาบาลใกล้หมอแล้วก็ใกล้ผู้เชี่ยวชาญมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ รู้สึกว่า แล้วก็เวลาเราติดขัดปัญหาเรื่องน้องหรือว่ามีข้อกังวลเราคิดถึงน้องเราอยากหาน้องคือมันใกล้ห้องเนอร์เซอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็คือเดินมาหาเขาได้ทุกเวลาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ความสะดวกสบายมันคือชั้นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเทียบกับที่อื่นที่อื่นก็จะต้องแบบไม่ขึ้นหรือลงไปอีกห้องนึงของห้อง nurse ใช่ไหมคะ ใช่ ถือว่าโอเคค่ะ ก็เลยเลือกที่จะมาคลอดที่โรงพยาบาลนี้ ก็อยากจะฝากบอกคุณแม่ทั้งหลายนะคะ ทุกๆคนที่กำลังมองหาโรงพยาบาลหรือว่า คุณหมอนะคะ ก็อยากจะฝากโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะสำหรับ ความมั่นใจแล้วก็ความสะดวกสบายนะคะ ก็ฝากโรงพยาบาลนี้ไว้อีกหนึ่งโรงพยาบาลแล้วกันที่เป็นตัวเลือกสำหรับคุณแม่ทั้งหลายค่ะ